เรื่องราวการเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เติบโตในครอบครัวคริสเตียนที่เข้มงวดทำให้เธอใช้ชีวิตส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปกับการเรียนและศึกษาพระคัมภีร์ แต่ความสงสัยและคำถามเกี่ยวกับศาสนาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจคำสอนบางอย่างดูขัดแย้งกันเอง และบางคำตอบที่ได้รับกลับไม่คลายความสงสัยเหล่านั้น จนในที่สุดเธอตัดสินใจเปิดใจศึกษาศาสนาอิสลามอย่างจริงจัง สิ่งที่เธอค้นพบทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จนในที่สุดเธอประกาศเข้ารับอิสลาม เธอเล่าว่าการเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามของเธอเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี แม้หลายคนจะเข้าใจผิด คิดว่าเธอเปลี่ยนศาสนาเพราะเริ่มโพสต์เกี่ยวกับอิสลามลงใน TikTok แต่ความจริงคือทุกอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนานแล้ว วันนี้เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่งงานและมีลูกชายตัวเล็กชื่อรูมมี่ แม้ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปมาก แต่เธอยังคงจำได้อย่างชัดเจน ถึงช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่เธอได้พบกับความจริงใหม่ในแบบที่หัวใจของเธอเฝ้าตามหามาตลอด ที่หาคำตอบไม่ได้จากที่อื่น และนั่นคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เธอเล่าว่าเธอเติบโตมากับพ่อแม่ที่ค่อนข้างเข้มงวดทำให้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกหรือเจอผู้คนมากนัก ตอนมัธยมต้น เธอได้เรียนที่โรงเรียนเอกชนคริสเตียน ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้พื้นฐานด้านการศึกษาที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของพระคัมภีร์ เธอบอกว่าการมีความรู้พื้นฐานเหล่านี้ทำให้เธอสามารถเปรียบเทียบและเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เธอเล่าว่าตอนเรียนมัธยมปลาย เธอใช้ชีวิตอย่างจำกัดมาก พ่อแม่ของเธอเข้มงวดกับทุกเรื่อง จนแทบไม่ได้ออกไปพบปะเพื่อนฝูงเหมือนเด็กวัยเดียวกัน แต่แทนที่จะรู้สึกเบื่อหน่าย เธอกลับใช้ช่วงเวลานั้นไปกับการศึกษาพระคัมภีร์อย่างละเอียด เธอบอกว่าเธอเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวมาตลอด และอยากเข้าใจคำสอนให้ลึกขึ้นกว่าที่เคย เพราะก่อนหน้านี้แม้เธอจะรู้จักพระคัมภีร์ดี แต่ก็ไม่เคยอ่านจบจริง ๆ สักครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม เธออ่านจนจบทั้งเล่ม และทุกหน้าของพระคัมภีร์เต็มไปด้วยการเน้นข้อความ ขีดเส้นใต้และโน้ตย่อ เหมือนกับหนังสือระบายสีที่เธอวาดขึ้นด้วยความศรัทธา เธอถึงกับบอกว่าผนังห้องของเธอเต็มไปด้วยข้อพระคัมภีร์ที่เธอชื่นชอบ ติดไว้เพื่อเตือนใจทุกวัน เธอเล่าว่าตอนนั้นเรียนแบบออนไลน์ แต่มีบางช่วงที่ต้องไปเจอกันตามกำหนดในอาคารเรียนที่ใช้ร่วมกัน วันหนึ่ง ระหว่างการนัดพบตามตารางเรียน เธอได้พบกับชาวมุสลิมเป็นครั้งแรกในชีวิต ตอนนั้นเธอยอมรับตามตรงว่าความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ ฉันจะเปลี่ยนศาสนาคนนี้ให้ได้ เพราะเธอมั่นใจมากในความรู้พระคัมภีร์ของตัวเอง และเชื่อว่าศาสนาที่เธอยึดมั่นคือความจริง เธอเล่าว่าวันหนึ่ง เธอไปที่ห้องสมุดและหยิบหนังสือเกี่ยวกับศาสนาอิสลามทุกเล่มที่หาได้ เพราะตอนนั้นเธอคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพระคัมภีร์แล้ว และตั้งใจจะเอามาเปรียบเทียบกับอัลกุรอาน เพื่อจะเปลี่ยนอีกฝ่ายให้ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าในบรรดาหนังสือเหล่านั้นมีอยู่เล่มหนึ่งที่ตอบทุกคำถามและอคติที่เธอเคยมี หน้าปกยังเขียนชัดเจนว่าจิฮาดไม่ได้หมายถึงการกระโดดตึกฆ่าตัวตาย หรือวางระเบิดตัวเองเพราะพระเจ้าต้องการ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่เธอเริ่มอ่านจริงจัง เธออ่านหนังสือทั้งหมดที่หยิบมา รวมถึงอัลกุรอานด้วย แน่นอนว่าในตอนนั้นเธอกำลังมองหาข้อความที่รุนแรง หรืออะไรบางอย่างที่จะยืนยันความเชื่อเดิมของเธอ ว่าอิสลามเป็นศาสนาที่กดขี่ แต่ทุกครั้งที่พยายามหา เธอกลับเจอสิ่งที่ตรงกันข้าม ข้อความที่เธอพบกลับเต็มไปด้วยความเมตตา มีเหตุผล และหลายข้อความก็สอดคล้องกับสิ่งที่เธอเคยอ่านในพระคัมภีร์เสียด้วยซ้ำ จนมาถึงจุดหนึ่ง เธอเริ่มย้อนกลับไปคิด ตอนที่เธออ่านพระคัมภีร์ เธอก็เคยสงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมไม่มีใครปฏิบัติตามคำสอนเหล่านี้ ทั้งที่มันก็ชัดเจนอยู่ในข้อความต่างๆ โดยเฉพาะในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งถ้าใครเป็นคริสเตียนก็จะรู้ว่าข้อความเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในพันธสัญญาเดิม แต่เป็นคำสอนในพันธสัญญาใหม่โดยตรงด้วยซ้ำหนึ่งในข้อพระคัมภีร์ที่ทำให้เธอฉุกคิด คือในหนึ่งโครินธ์สิบเอ็ด ซึ่งพูดถึงการปกปิดผมของผู้หญิง เนื้อหาของบทนี้มีโทนค่อนข้างรุนแรง โดยบอกว่าถ้าผู้หญิงไม่คลุมผมก็ควรตัดผมทิ้งเสีย เพราะเธอเป็นเกียรติของผู้ชาย สำหรับเธอแล้วคำพูดแบบนั้นฟังดูแปลกและไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ในตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้ตั้งคำถามอะไรมาก เพราะในคริสตศาสนามักจะถูกสอนว่าไม่ควรตั้งคำถามต่อพระเจ้า แต่สิ่งที่เธอพบในอิสลามกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง อิสลามสอนว่าคำตอบของทุกคำถามในชีวิตอยู่ในอัลกุรอาน ถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถาม ทำไมเราจะไม่ตั้งคำถามกับพระเจ้า ทำไมเราจะไม่หันไปหาพระองค์ ถามสิ่งที่เราสงสัยเพื่อค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง สำหรับเธอแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ทั้งสวยงามและมีเหตุผลมาก เธอบอกว่าศาสนาอิสลามส่งเสริมให้เราแสวงหาความจริงอย่างเปิดใจ เพราะถ้าคุณมั่นใจว่าศาสนาของคุณถูกต้อง แล้วคุณจะกลัวอะไร ทำไมต้องกลัวที่จะหยิบอัลกุรอานขึ้นมาอ่าน แต่สิ่งที่เธอสังเกตเห็นคือ หลายคนที่นับถือศาสนาคริสต์กลับรู้สึกกลัวหนังสือเล่มนี้ ราวกับว่าแค่แตะต้องมันก็อาจเหมือนโดนของ หรือเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ดำอะไรแบบนั้น ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย อัลกุรอานไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือหนังสือแห่งความรู้ ความเมตตา และคำตอบสำหรับผู้ที่แสวงหาความจริง ในหนึ่งโครินธ์ของพระคัมภีร์ไบเบิล มีข้อที่พูดถึงการคลุมผมของผู้หญิง แต่เมื่อเธอไปอ่านอัลกุรอาน ก็พบว่ามีโองการที่พูดถึงฮิญาบเช่นกัน ทว่าความแตกต่างที่ทำให้เธอสะดุดใจคือ น้ำเสียงของอัลกุรอานนั้นอ่อนโยนมาก และสิ่งที่น่าประทับใจก็คือ มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยการพูดกับผู้หญิงเลย แต่กลับเริ่มจากการสั่งผู้ชายก่อน ให้ลดสายตาลง และสำรวมตัวเองก่อน ที่จะกล่าวถึงการแต่งกายของผู้หญิงด้วยซ้ำ เธอรู้สึกว่านั่นคือความงดงามที่เต็มไปด้วยความเคารพและเมตตา ไม่ใช่การควบคุมหรือกดขี่อย่างที่เธอเคยเข้าใจมาก่อน เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่ามันสวยงามมาก ขอบคุณพระเจ้า อัลฮัมดุลิลละห์เพราะทุกวันเธอรู้สึกเหมือนตัวเองได้ค้นพบอะไรใหม่ๆที่น่าทึ่ง อย่างเรื่องของเจ็ดชั้นฟ้า นั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีในคำสอนของคริสตศาสนา และตอนที่เธอเจอ เธอถึงกับอุทานในใจว่า อะไรนะ สวรรค์มีเจ็ดชั้นเหรอ มันทำให้เธอเริ่มจดบันทึกทุกอย่างที่เรียนรู้ เธอตื่นมาตั้งแต่ตีหกเพื่อสวดมนต์ ดูวิดีโอเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม และเธอก็ตื่นเต้นมากจริง ๆ เธอเริ่มดูคลิปสอนละหมาด แล้วก็ทำตามแบบทีละขั้นตอน เธอถึงกับเขียนคำออกเสียงภาษาอาหรับใส่ในกระดาษ วางไว้ตรงหน้า แล้วก็ค่อยๆละหมาดตามด้วยใจที่ตั้งมั่น และทั้งหมดนี้เธอทำทุกอย่างแบบลับๆ ไม่มีใครรู้เลย จนในที่สุดพ่อแม่ของเธอก็รู้เข้า พ่อของเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่สุดของเธอเลย พอเขารู้เขาก็แค่เดินขึ้นมาหาเธอบนห้อง เขาไม่ได้ดุด่า ไม่ได้โกรธอะไร เพียงแต่เธอรู้สึกได้ถึงความอึดอัดบางอย่างในตัวเขาสำหรับเธอ การมีหนังสือ ห้าสิบ เล่มกองอยู่บนเตียง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย แต่ที่ทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็คือในนั้นมีเล่มหนึ่งชื่อว่าอัลกุรอาน พอเธอเห็นเข้า เขาก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ก็ไม่ได้ต่อต้านอะไร พ่อของเธอดูสับสนอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่ในนั้น เขาแค่พูดว่าลูกจะไม่ใส่ผ้าคลุมหัวอะไรแบบนั้นใช่ไหม เธอยิ้มแล้วเล่าแบบหัวเราะเบาๆว่า แต่ฉันก็ใส่ผ้าคลุมหัวอะไรนั่นนั่นแหละ แต่ถึงยังไง เธอก็ตื่นเต้นเกินกว่าจะเก็บไว้คนเดียว จนต้องบอกพ่อว่าศาสนาอิสลามไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิดเลยนะ อัลกุรอานมีเหตุผลมากจริง ๆ มีตรรกะชัดเจน หนังสือเล่มนี้สอนหลักคิดที่สอดคล้องกับความเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริง ในขณะที่ศาสนาคริสต์สอนว่าพระเจ้าอยู่เหนือเหตุผล เธอก็เข้าใจมุมมองนี้ดี เพราะตรรกะของมนุษย์ย่อมไม่อาจเทียบกับตรรกะของผู้สร้างผู้ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ลึกๆในใจ เธอรู้มาตลอดว่าพระเจ้าผู้ทรงรอบรู้ ผู้ทรงฤทธานุภาพ และทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่งนั้น ไม่อาจเป็นสามได้ มันต้องเป็นหนึ่งเท่านั้น และนี่ก็เป็นสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดชีวิตอยู่แล้วว่า พระเจ้ามีเพียงองค์เดียว ดังนั้นพอเธอได้เจอกับคำสอนของอิสลาม มันจึงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจสำหรับเธอเลย แต่ปัญหาคือเมื่อคุณเติบโตมาเป็นคริสเตียน คุณมักจะไม่เคยคิดเลยว่าจะมีทางเลือกอื่น เพราะในศาสนาคริสต์มักจะสอนว่าถ้าคุณเชื่อในสิ่งอื่น คุณจะตกนรก เธอบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจมากคือภาพจำของคนจำนวนมาก ที่มองว่าอิสลามเป็นศาสนาที่โหดร้าย กดขี่ หรือจำกัดสิทธิ์ของผู้หญิง ทั้งที่ในความเป็นจริง มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง อิสลามคือเหตุผลที่ผู้หญิงได้รับสิทธิ์ต่างๆ เธอยังอธิบายว่าอิสลามไม่เคยปฏิเสธพระคัมภีร์เดิม หรือพระเยซูเลย ตรงกันข้าม อิสลามเคารพศาสดาทุกท่านที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ด้วยความเคารพสูงสุด แต่เพียงแค่ชี้ให้เห็นว่าตลอดเวลาพระคัมภีร์ที่ถูกประทานก่อนหน้าอัลกุรอาน ได้ถูกมนุษย์บิดเบือน ทั้งด้วยเจตนาและไม่เจตนา และอัลกุรอานคือการประทานสุดท้ายคำตราประทับที่พระเจ้าส่งมาเพื่อคุ้มครองความจริงนั้นให้คงอยู่อย่างไม่ถูกเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เธอกล่าวว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้อิสลามงดงามในสายตาเธอ อิสลามไม่ได้ปฏิเสธคำสอนเดิมที่เคยถูกประทานไว้ แต่กลับมาฟื้นฟูความจริงเดิมที่สูญหายไป อิสลามคือการส่งต่อและยืนยันความจริงเดิมที่เคยมีมาก่อน ให้กลับมาเป็นอย่างเดิม อย่างถูกต้องและสมบูรณ์อีกครั้ง เธอกล่าวว่าโตราของชาวยิวก็มีความจริง พระคัมภีร์ไบเบิลก็มีความจริงเช่นกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถูกมนุษย์เปลี่ยนแปลงและบิดเบือนไปมาก ถ้าคุณลองดูพระคัมภีร์เวอร์ชันภาษาอังกฤษฉบับแรก ๆ อย่าง King James Version ซึ่งถูกจัดทำขึ้นเพื่อกษัตริย์เจมส์โดยเฉพาะ คุณจะเห็นเลยว่ามันมีเบื้องหลังทางการเมืองและศาสนาที่ซับซ้อนมาก คุณก็รู้ใช่ไหมว่าคาทอลิกคือคริสเตียนกลุ่มแรก ๆ แต่ในอดีตนักบวชหรือผู้นำศาสนากลับเก็บพระคัมภีร์ไว้กับตัวเอง และบอกว่าคนทั่วไปไม่มีสิทธิ์อ่าน เพราะพวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นเพียงคนเดียวที่เหมาะสมที่จะอ่านพระคัมภีร์ได้ คุณไม่คิดว่ามันแปลกบ้างไหม ไม่แปลกสำหรับคุณจริง ๆ เลยหรือ ที่คนทั่วไปถูกห้ามไม่ให้เข้าถึงคำสอนเหล่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอมาถึงจุดที่เธอร้องไห้ต่อพระเจ้า คุกเข่าลงอธิษฐานด้วยความกลัว เพราะในใจเธอคิดจริง ๆ ว่า เธออาจจะตกนรก เธออ้อนวอนต่อพระเจ้าด้วยน้ำตาว่า พระเจ้าได้โปรดบอกฉันทีว่าฉันควรทำยังไง ฉันควรไปทางไหน แล้วในขณะที่เธอกำลังอธิษฐานอยู่นั้นเอง เธอกลับรู้สึกถึงความสงบในหัวใจ ความกลัวค่อยๆหายไป เหมือนมีใครมาปลอบโยนในความมืด เธอคิดกับตัวเองว่าทำไมพระเจ้าจะลงโทษฉันที่ละหมาดวันละห้าครั้งทำไมพระเจ้าจะลงโทษฉันที่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เธอคิดต่อไปในใจว่าทำไมพระเจ้าจะลงโทษฉันที่บริจาคเงินช่วยเหลือผู้อื่น ทำไมพระเจ้าจะลงโทษฉันที่ถือศีลอดเพื่อควบคุมกิเลสของตัวเอง ทำไมพระเจ้าจะลงโทษฉันที่คลุมฮิญาบ ทำไมพระเจ้าต้องลงโทษฉันในเมื่อฉันกำลังทำสิ่งเหล่านี้เพื่อพระองค์ แล้วทันใดนั้น เธอก็รู้สึกโล่งใจในหัวใจ ในคืนนั้นเอง เธอรู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่เธอต้องทำ เธอเปิดโน้ตบุ๊กในห้องนอนของตัวเอง ค้นหาคำชาฮาดะคำปฏิญาณแห่งศรัทธาของศาสนาอิสลาม และเธอกล่าวคำชาฮาดะนั้น พร้อมเข้าสู่อิสลามในวัย สิบเจ็ด ปี ไม่นานหลังจากนั้น เพื่อนสนิทของเธออัญญาก็เสียชีวิต และนั่นเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอเอง เธอบอกว่าตอนนั้นในใจเธอเกิดความคิดที่ชัดเจนมากว่า ความตายไม่เคยรอใคร เธอรู้สึกว่าถ้าตัวเองยังลังเลหรือรอเวลา อาจไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เชื่อว่าถูกต้อง เพราะความตายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ไม่ได้รอให้เธอเข้ารับอิสลามเสร็จก่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสับสนและเจ็บปวดสำหรับเธอ ครอบครัวของเธอยังไม่ยอมรับ โดยเฉพาะแม่ของเธอที่ถึงขั้นแอบซ่อนอัลกุรอานของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคงแอบปฏิบัติศาสนาละหมาดทุกวัน อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณพระเจ้า เพราะในอิสลาม สิ่งใดก็ตามที่ผู้กลับใจหรือรีเวิร์ตปฏิบัติศาสนกิจ ในช่วงที่กำลังศึกษาศาสนา ไม่ว่าจะถูกต้องสมบูรณ์หรือยังผิดพลาด พระองค์ก็ยังประทานผลบุญให้เต็มที่ เพราะพระเจ้าทรงเห็นถึงความตั้งใจ ความพยายาม และหัวใจที่กำลังมุ่งกลับสู่ทางที่เที่ยงตรง พระเจ้าทรงคอยประคองและแบกรับเธอมาตลอดจนถึงวันนี้ พระองค์ประทานทุกสิ่งที่เธอวิงวอนขอ ทุกคำละหมาดตะฮัจญุดของเธอได้รับคำตอบอย่างสมบูรณ์ แม้บางคำขอจะเป็นสิ่งที่เธอเองยังคิดว่าไม่สมควรได้รับคำตอบก็ตาม แต่พระองค์ก็ทรงเมตตาตอบรับเสมอ ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมาก กับการเป็นมุสลิม และตระหนักถึงความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเธอ เธอบอกว่าไม่มีใครสามารถพรากสิ่งนี้ไปจากเธอได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีทางที่ใครจะเอาสิ่งนี้ไปออกจากเธอได้ เพราะนี่คือการตัดสินใจของเธอเอง เธอเป็นคนเลือกเอง เธอลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่มีใครบังคับ แม้จนถึงทุกวันนี้ ครอบครัวยังคงมีปัญหา และยังไม่เข้าใจเรื่องนี้อยู่มาก แต่เธอก็เข้าใจพวกเขา เพราะพวกเขาเติบโตมาในบริบทของสังคมชาวใต้ในอเมริกา ที่ศาสนาอิสลามอาจยังห่างไกลจากความเข้าใจของคนรอบข้าง แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่เคยเสียใจในสิ่งที่เธอเลือกเลยสักครั้ง
เธอเล่าว่าการเป็นมุสลิมในพื้นที่ที่เธอเติบโตมาทางตอนใต้ของอเมริกา ไม่ใช่เรื่องธรรมดานัก มันไม่ใช่สิ่งที่ได้รับความนิยมเลยด้วยซ้ำ และเธอก็มั่นใจว่าโรงเรียนคริสเตียนเอกชนเก่าของเธอ คงใช้เธอเป็นตัวอย่างของสิ่งที่ไม่ควรทำให้เด็กๆดูอยู่เป็นประจำแน่ๆ เธอจะไม่โกรธ ไม่เสียใจ อัลฮัมดุลิลลาห์สำหรับทุกสิ่ง เพราะตอนนี้เธอเป็นมุสลิมแล้ว และเธอก็มีความสุขมากที่ได้เป็นมุสลิม เธอบอกว่านี่คือสิ่งที่เธอเลือกด้วยหัวใจ และเธอจะเป็นแบบนี้ตลอดไป นี่แหละคือความภูมิใจและความสุขของเธอ เธอได้อธิบายถึงเหตุผลทีละข้อที่ทำให้เธอเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม อย่างที่เธอเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เธอเริ่มตั้งคำถาม ก็คือข้อพระคัมภีร์ใน หนึ่ง โครินธ์ที่กล่าวถึงการคลุมผมของผู้หญิง แม้จะมีคริสเตียนบางคนที่ยังปฏิบัติตามอยู่ แต่สำหรับเธอแล้วมันรู้สึกแปลกที่คนส่วนใหญ่กลับละเลยคำสอนข้อนี้ ทั้งที่มันอยู่ในคัมภีร์อย่างชัดเจน ที่สำคัญคือถ้อยคำในพระคัมภีร์นั้นค่อนข้างรุนแรง ซึ่งต่างจากอัลกุรอานที่พูดเรื่องเดียวกันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อีกเรื่องที่ทำให้เธอทึ่งมากก็คือ แนวคิดเรื่อง เจ็ด ชั้นฟ้า ในอิสลามมีการกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าฟ้ามีทั้งหมด เจ็ด ชั้น และนี่คือสิ่งที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจากฝั่งคริสตศาสนา อีกเรื่องหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจเธอมาก คือเรื่องบิ๊กแบงในคริสตศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนคริสเตียนเอกชนที่เธอเคยเรียนมา พวกเขาสอนว่าบิ๊กแบงไม่มีจริง ไม่ควรเชื่อถือ ไม่สอดคล้องกับคำสอนของศาสนา แต่ในอิสลามกลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะในอัลกุรอานได้กล่าวถึงแนวคิดของบิ๊กแบงไว้อย่างชัดเจน ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่นั้น และจากจุดเริ่มต้นนั้นเองจักรวาลทั้งมวลจึงได้ถือกำเนิดขึ้น เธอรู้สึกว่าน่าทึ่งมากที่ได้เห็นว่าวิทยาศาสตร์กับศาสนาอิสลามนั้น สอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้ยินในคริสตศาสนาเลย ในคริสตศาสนามักจะสอนว่าพระเจ้าอยู่เหนือวิทยาศาสตร์ อยู่เหนือเหตุผล และเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ในอิสลาม อัลกุรอานกลับบอกว่าวิทยาศาสตร์และเหตุผลนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของพระเจ้า อีกเรื่องที่ทำให้เธอตกใจและรู้สึกประหลาดใจมาก ก็คือการค้นพบว่าพระเยซูเองก็เคยนมัสการพระเจ้า โดยการก้มศีรษะลงแตะพื้นท่าทางการนมัสการนี้เองที่เธอเคยเห็นว่ามีแต่ชาวมุสลิมเท่านั้นที่ปฏิบัติ เหมือนกับวิธีที่ชาวมุสลิมละหมาดกันอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมันทำให้เธอตะลึงและคิดตามเลยว่ามันเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ มันทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าเราอยากเดินตามทางของพระเยซูจริง ๆ แล้วทำไมรูปแบบการสวดมนต์ของเราถึงไม่เหมือนกับที่พระองค์เคยทำคำตอบที่ชัดเจนที่สุดกลับอยู่ในศาสนาอิสลาม อีกเหตุผลหนึ่งคือเรื่องของศาสดาในพระคัมภีร์ไบเบิลกับอัลกุรอาน ที่จริงแล้วพวกเขาเป็นบุคคลเดียวกัน แน่นอนว่ามีบางคนในไบเบิลที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอาน และก็มีบางคนในอัลกุรอานที่ไม่มีในไบเบิล แต่สิ่งที่ทำให้เธอทึ่งก็คือ พวกเขาคือคนเดียวกัน เช่น อับราฮัม โยเซฟ มารี แล้วก็ลูตหรือที่รู้จักในชื่อลอตอันเอง แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่าง คือบางเรื่องราวในไบเบิลกับอัลกุรอานมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง อย่างเช่น บางคนในไบเบิลถูกมองว่าเป็นตัวร้าย แต่ในอัลกุรอาน คนเหล่านั้นไม่ได้ถูกมองแบบนั้นเลย ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ และสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ อัลกุรอานระบุไว้อย่างชัดเจนว่า นี่คือตราประทับของศาสนาทั้งหลาย เป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายที่ถูกประทานลงมาโดยพระเจ้า เพื่อยืนยันความจริงที่ได้เคยประทานไว้ก่อนหน้านี้แก่บรรดาศาสนทูต ไม่ใช่เพื่อลบล้าง แต่เพื่อนำความจริงดั้งเดิมกลับคืนมา คัมภีร์อินญีลที่ถูกประทานแก่ท่านนบีอีซา เยซู นั้นเป็นความจริงจากพระเจ้าโดยแท้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ถูกแทนที่ด้วยคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งเป็นผลงานการเขียนและเรียบเรียงของมนุษย์ในยุคหลังทำให้สาระสำคัญหลายส่วนสูญหาย และไม่อาจสะท้อนเจตนารมณ์แท้จริงของพระเจ้าได้อย่างครบถ้วน อัลกุรอานจึงมาฟื้นฟูความจริงดั้งเดิมทั้งหมด เป็นคำสอนสุดท้ายที่พระเจ้าทรงปกป้องไว้จากการบิดเบือน เพื่อให้มนุษยชาติได้มีแนวทางที่แท้จริงอีกครั้ง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ พระคัมภีร์ไบเบิลส่วนใหญ่มักจะเป็นคำพูดของคนผู้ชาย ในขณะที่อัลกุรอาน พระเจ้าจะตรัสผ่านท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และให้ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดข้อความนั้นต่อมวลมนุษยชาติทั้งปวง ซึ่งเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากสำหรับเธอ และในความรู้สึกของเธอ ไบเบิลเองกลับแสดงท่าทีที่มีอคติ หรือแม้กระทั่งดูหมิ่นผู้หญิงมากกว่า ในขณะที่อัลกุรอานกลับไม่ได้แสดงออกเช่นนั้นเลย ตรงกันข้าม ถ้อยคำในอัลกุรอานกลับเต็มไปด้วยความเคารพ และให้เกียรติต่อผู้หญิงในหลายแง่มุม ซึ่งสร้างความประทับใจและรู้สึกได้รับคุณค่ามากกว่า ความอ่อนโยนของอายะ หรือโองการที่พูดถึงเรื่องฮิญาบนั้น มันงดงามและละเอียดอ่อนอย่างที่สุดจริง ๆ แน่นอนว่ามีเรื่องอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วย อย่างเช่น ข้อห้ามไม่ให้กินหมู ซึ่งก็มีอยู่ในพระคัมภีร์เดิมเช่นกัน แต่เวลาคริสเตียนพูดถึงพระคัมภีร์เดิม หลายคนก็มักจะบอกว่า อ๋อ นั่นเป็นเรื่องของสมัยก่อนแล้ว เราจะไม่ได้ปฏิบัติตามพระคัมภีร์เดิมกันอีกแล้ว แต่ก็ยังมีคริสเตียนบางกลุ่มที่ยังยึดถือและปฏิบัติตามอยู่ เช่น คริสเตียนแบปติสต์ทางใต้ ซึ่งบางเรื่องก็ยังถูกปฏิบัติตามกันอยู่จนถึงปัจจุบัน อีกสิ่งหนึ่งที่เธอให้ความสำคัญอย่างมาก ก็คือเรื่องของความเป็นระเบียบและวินัย ซึ่งเธอมองว่าเป็นค่านิยมที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากสำหรับชีวิต ไม่ใช่แค่ในทางพฤติกรรม แต่ยังรวมถึงระดับจิตใจด้วย นอกจากนี้เธอรู้สึกว่าการละหมาดวันละหลายครั้งในอิสลาม เป็นสิ่งที่งดงามและเต็มไปด้วยความหมาย ต่างจากในศาสนาคริสต์ซึ่งไม่มีการกำหนดจำนวนครั้งของการสวดอธิษฐานอย่างชัดเจน แต่อิสลามกำหนดให้ละหมาดวันละห้าเวลา และหากใครต้องการละหมาดเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้ด้วยความสมัครใจ
แต่สิ่งที่ทำให้เธอประทับใจมากที่สุด และเชื่อมโยงกับสิ่งที่เธอเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ ก็คือการที่มุสลิมละหมาดด้วยวิธีเดียวกับที่พระเยซูเคยละหมาด เป็นรูปแบบเดียวกับที่ศาสดาทั้งหลายในประวัติศาสตร์ได้ปฏิบัติไว้ นั่นคือการก้มกราบ วางหน้าผากลงกับพื้น แสดงความถ่อมตนอย่างแท้จริงต่อพระผู้เป็นเจ้า นั่นคือวิธีเดียวกับที่ศาสดาทุกท่านเคยปฏิบัติมา
อิสลามไม่ใช่ศาสนาใหม่ที่มาลบล้างคำสอนเดิมทั้งหมดโดยสิ้นเชิง หากแต่เป็นการสืบสานและเติมเต็มบางส่วนของคำสอนเหล่านั้น โดยมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงในบางประการ เพื่อให้เหมาะสมกับมนุษยชาติในยุคสุดท้าย คัมภีร์ที่ถูกประทานมาก่อนหน้านี้ เช่น เตารอต ซะบูร และอินยีล ล้วนถูกประทานแก่กลุ่มชนหรือเผ่าเฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ และเมื่อกาลเวลาผ่านไปคำสอนบางส่วนได้ถูกบิดเบือนและสูญหายไปจากต้นฉบับเดิม อัลกุรอานนั้นถูกประทานมาเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติทั้งหมด ทุกเชื้อชาติทุกกลุ่มคน โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่ เป็นคัมภีร์สุดท้ายที่ถูกประทานลงมา และพระองค์ได้ทรงปกป้องและรักษาไว้จากการบิดเบือน อิสลามได้รับการประกาศให้เป็นศาสนาที่สมบูรณ์ โดยพระองค์ในยุคของท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งในด้านหลักความเชื่อ กฎบัญญัติ และแนวทางการดำเนินชีวิตของมนุษยชาติ อิสลามคือศาสนาแห่งอิบราฮิม ศาสนาเดียวกับบรรดาศาสนทูตทั้งหลายที่มาก่อนหน้านี้
พระเจ้าได้ประทานคัมภีร์และคำสอนต่างๆ ผ่านศาสนทูตแต่ละยุค เพื่อเรียกร้องให้มนุษย์นมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียว สอนหลักจริยธรรม การแต่งกาย การถือศีลอด และข้อห้ามด้านอาหาร ซึ่งล้วนถูกบัญญัติไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป คำสอนเหล่านั้นถูกบิดเบือนหรือหลงลืมไปบางส่วน ด้วยเหตุนี้ อัลลอฮ์จึงประทานคัมภีร์อัลกุรอาน ผ่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อเป็นตราประทับสุดท้ายแห่งการประทานวจนะ คัมภีร์ฉบับสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบ ปราศจากการเปลี่ยนแปลงใดๆ และเป็นการยืนยันความจริงของคัมภีร์ก่อนหน้า พร้อมกับชี้แจงและแก้ไขสิ่งที่ถูกบิดเบือน หรือคลาดเคลื่อนไปจากสาระดั้งเดิม อัลกุรอานจึงเป็นแสงสว่างและทางนำสำหรับมนุษยชาติ เป็นหลักฐานแห่งความเมตตาของพระองค์ และเป็นแนวทางที่นำกลับสู่คำสอนดั้งเดิมของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ ศาสนาอิสลามจึงไม่ใช่ศาสนาใหม่ แต่คือการสืบสานภารกิจของศาสนทูตทั้งหลาย เพื่อรวมมนุษย์ไว้ในทางเดียว คือทางแห่งเตาฮีด การศรัทธาต่อพระเจ้าเพียงองค์เดียว
وألهم قلوبنا سواء السبيل، وزين صدورنا بنور الكتاب، وحسن ختامنا بيوم الرحيل.